ในการบวชของพวกเรา เราก็มีความตั้งใจในการที่จะศึกษาปฏิบัติ ส่วนหนึ่งก็คือการที่พวกเราได้ศึกษาธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่าเราจะปฏิบัติอย่างไร ในหลักการที่พระศาสดาได้ทรงตรัสไว้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องให้ความสำคัญในการศึกษา เมื่อเราศึกษาแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือการปฏิบัติ เราจึงแสวงหาแนวทางในการประพฤติในการปฏิบัติ การจาริกธุดงค์ เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ในการปฏิบัติขัดเกลา หลายท่านอาจจะมองว่า ทำไมเราต้องมาลำบาก ทำไมเราต้องมาเดิน ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง เข้ามาสู่การปฏิบัติ เพราะว่าเมื่อเราได้เข้ามาสู่การศึกษาแล้ว เข้ามาสู่การปฏิบัติแล้ว เราได้รับผลจากการปฏิบัติ เราก็มีความเชื่อมั่นว่าการปฏิบัติอย่างนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ที่ทำให้เราอยู่ได้ ในความเป็นพระ ทำให้เรามีคุณค่า ในการบวชในการปฏิบัติ และหวังว่าการจาริกธุดงค์ จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญให้เราเกิดความเจริญ ในการบวชในการปฏิบัติ ที่สามารถทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจในธรรม ทำให้เรารักพระพุทธศาสนามากขึ้น ทำให้เรารักในความเป็นพระมากขึ้น เมื่อเรารักในพระพุทธศาสนา เมื่อเรารักในการปฏิบัติ รักในพระศาสดา ก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องอยู่ของจิตใจ ให้เราสามารถที่จะอยู่ในพรหมจรรย์ อยู่ในพระศาสนาให้นานที่สุด การจาริกธุดงค์ เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ในแนวทางการปฏิบัติ